ครับวันนี้ก็ ติดตั้ง พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ปั๊ม หนึ่งแรงนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้หนึ่งแรงนะครับท่อออกนิ้วครึ่งนะครับ หย่อนลงไปสี่สิบ ห้าเมตรนะครับผม อุปกรณ์จะเป็นของ โซล่าเซลล์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อของฟูลี่นะครับ ก็จะเป็นตัวตู้ก็จะต่อเป็นลักษณะแบบนี้ หน้าตาก็จะ ต่อด่วนนะครับ ตัวนี้โวลต์นะครับสามสามแผงนี้ดูโวลต์ก่อนนะฮะ โวลต์อยู่ที่ร้อยร้อยหนึ่งนะครับ วัตต์จะอยู่ที่ อ่ารอบอยู่ที่สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสามรอบนะครับ แอมป์อยู่ที่หกจุดหกแอมป์นะครับกระแสไฟที่ได้นะครับ เราไปดูน้ำแรงๆกัน อ่านี่เลยครับผมตอนนี้จะเป็น น้ำดำอยู่นะครับผมตอนนี้ก็เสี่ยงอยู่นะครับก็กำลังจะดูดน้ำให้มันตัวแบบ น้ำที่มันขุ่นออกก่อนเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มต้นติดตั้งนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบตู้ส่งนะครับผมแผง สามร้อยสามสิบวัตต์นะครับกับปั๊มหนึ่งแรงนะครับ ประกอบพร้อมชุดนะครับส่งให้ลูกค้าแล้วก็ มาหย่อนลงให้พร้อมด้วยนะครับ ก็ ชุดนี้ก็ราคาถูกๆครับผมอยู่ที่ประมาณสองหมื่น สองหมื่นสี่กว่าๆครับไม่เกินสองหมื่นห้าครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาครับผมกับช่างต้นโซล่าเซลล์ ศูนย์ แปด แปด สี่ สาม ห้า เก้า แปด สาม หนึ่งครับ น้ำแรงๆแบบนี้ครับผม วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ